ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
ประกาศเตือนพื้นที่สีแดง 7 จังหวัดฝนตกหนักถึงหนักมากคืนนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็นของวันอังคารที่ 17 พฤษภาคม โดยล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ 18 นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากวันอังคารที่ 17 พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาของวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากพื้นที่สีแดงเน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางตาก สุโขทัยและกำแพงเพชรส่วนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักพื้นที่สีเหลืองเน้นบริเวณจังหวัดเชียงรายแพร่นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงาสุราษฎร์ธานีกระบี่นครศรีธรรมราชตรังสงขลากรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีนครปฐมสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามพระนครศรีอยุธยาอ่างทองและสิงห์บุรีขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าวระวังฝนตกหนักถึงหนักมากหากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ